ฮัลโหล อยู่นี่เหรอ
นี่มันบ่น กินข้าวมันก็นั่งร้องไห้
อ๋อนี่ครับ
โอ้ยลูกเอ้ยบ่แม่นดอกเก็บผักนั่นบ่แม่นดอก โอ้ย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 จะแม่นที่ติ๊กมาเอาไปจะแม่นมัน
แล้วก็ผมเห็นอยู่ว่าแต่ไม่มองไม่ขนาดไง
ถ้าไปตรงนู้นจะเห็นเต็มครับ
มันมาอยู่นี่ นานแล้วมันมาอยู่วัดกับอาจารย์
ก็คือไปไปมาๆพอออกจากวัดก็จะมานี่ มานอนเล่นนี่
มานอนเล่นจะมานี่
ลอยขึ้นมาตากแดด เออมันตากแดดนานหรือไม่
มันสิตายเทื่อนึงแล้วอยู่หัน พี่ติ๊กยังวะ โอ้ยมันกำเว้นเออมันมาแต่กระท่อมของป้านี่
อืม
มันมานอนนี่นั่นรองเท้ามันป้าปีนว่ามันน่าจะเดินลงนี่ไอ้สักฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะ
เอ่อประมาณเก้าโมง ประมาณเก้าโมง
อันนี้เป็นที่ใคร
ครึ่ง
เดี๋ยวหลวงพ่อ
เป็นที่ของนายยิ่งเกียรติศรีพิมพ์แต่เสียชีวิตแล้ว ญาติที่บ้านอยู่ตรงนี้ก็ว่าได้กิน กินมาสองสามวันแล้ว ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปลาหาปลาไม่เจอก็ เลยมาดูใหม่ทีนึงปรากฏว่ามองไกลๆเห็นเป็นรูปร่างลักษณะ ขาคนน่ะแล้วก็มีฝ่าเท้าโผล่มานิดๆก็เลยรู้ว่าเป็น คนแน่ก็เลย ไปติดต่อได้เวร
อืมเขาเขามีครอบครัวไหมครับหลวงพ่อ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เออมีคนเดียวเนี่ย
อืม
เอามันไปปล่อยบ้านแล้วมันก็กลับมา
เขาเป็นคนพื้นพื้นเพไหนอะอาจารย์
มันไป ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษใช่ไหม
เออต้องถามไอ้ ไอ้จาเนี่ยดู
อืม
ว่าให้มันไปส่งจาไปส่งแล้วครั้งนึงมันขอกลับมาด้วย
อืม
ไม่อยู่
ปกติเขาเป็นคนแบบไหนอาจารย์ขี้เหล้าเมายาหรือยังไงบ้าง
ที่เล่าเมายาเนี่ย
อ๋อครับ
เอาหัวเอาขา ลากถึงตรงนี้หรือเปล่าเนาะ โทรศัพท์เกียรโทรศัพท์